อ่าพิธีผูกแขนขึ้นบ้านใหม่ของ
กินแล้วยากระแตงให้เพิ่นละบ่
แต่งบ่ข้ามเออนั่นนางใหญ่
พ่อหุ่มแม่คำไพ
กินแล้วก็ห่อให้
กับปลา
คนกล้า
เรา
เออบ่ใช่ถุงใช้ไทย
นะครับ
เออบ่ยากดอกเดี๋ยวสิแต่ง
อืมเนี่ยดอก
แป้งก็เรียบร้อย
ถือก้อนกำเอาหลานผู้แขนนะกำเอายาย
ที่ ผูกแขนขึ้นบ้านใหม่ ของพ่อหุ้มแม่คำไพคนกล้า
หลานหักประแตงหลานแพ่งแตงไข่แล้วไป
คือวัน
ก็
เมื่อให้หลานก็ชิงก็หา
ที่หนึ่งนี่แกลูกเขยองค์หนึ่ง
ไปเมื่อหน้าหลานก็ชิงแต่ไข่หลาน
แล้วเสร็จแล้ว
ก็หา
ไม่ดู
นะครับ
วันที่หนึ่ง
ไม่ก็ให้ลูกเขยไม่ถูกสักที
เออ กลับไปยืน
ไม่ถูกสักที
แปดสิบปี แปดสิบสองก็ถือรางวัลที่หนึ่งแล้ว
เออไว้หันปลาขาวละ
แม่
เออตาหมอว่าของทาง
อีเด้ค่ะจะกินข่อยขวัญนี่
ไม่กินนะแม่อีล่ะ
ไอ้ขวัญบ่
กินนะแม่บี้กินก็ได้แหละแล้วแหละ
ซิม
เอ้า เอาไม่พอ
แม่ก็จะกินไข่ขวัญ
เอาอันบี้ให้เสิร์ฟ
นี่เห็นไปช้างเอาให้ตาหมอ
เอาให้แล้วตัวนึงแล้ว
เออให้แล้วบอก
ใส่ อาใส่ถุงให้เลย
ให้แล้วแม่เรียบร้อยละกินข้าวเสร็จ
นี่นี่ นี่
อันนี้ผักเขา
น้ำดิ
น้ำเด็ดแจกคนปวด
เอามากินทางนี้ เออ
นี่มาทาง
เทพสิกินน้ำมีพวกนี่
แม่
เอาปลาข้าวนะ
นี่นะนี่ที่กินน้ำโพนี่บ่ต้องเอาให้เออไม่
ก็ยังเด้เด้เอา
นี่นี่นี่
เออคอยสิกินน้ำพอนี่
กินน้ำกัน
นี่
คุณยาย
ลูกเคยละ
เอาซิ
คุณเอาไปเขา
กินกินน้ำเดียวนี่แหละ
แล้วพาไปทางไหนเลย
จ้ะ
ไปไหนเลย
นั่งลงหันเลย
โอ้ยก็จะนั่งเลยนะคะก็สิไปอันนี้พักได้บ่
เข้าก็ได้นะ
ได้
ได้ละ
แม่เราพักได้
เออ
ได้เลย
เอาติ๊บเปล่ามาแม่
เฮ้ยที่เขา
นี่ติ๊บเปล่านี่นี่เยอะแยะ
มาให้เยอะแยะ เอาเท่า
ค่ะ
วิ่ง
ได้ได้นะนะนะ
กินข้าวยังพ่อกินข้าวยังนะ
เอากินพ่อกิน
กินกิน
เอาไปเช้งไหม
ป้าน้ำหวานแล้วจบไปได้ไหมถึงน้องกินกัน
แม่นี่ จ้า กินข้าวนะฮันมาเลย
ให้ลูกบ่นั่นน่ะ
แม่
จะไปโอ้นี่
ถ่ายรูปคุณยาย
เห็นไหมยายเห็น
ทับเด้อสิบอกให้
ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอ
ได้เขาจ้ะ น้ำหลัง
ยาย อยู่บ้านคำนางอูกสมมติคุณยาย
บ้านแม่
บ้านแม่เนาะ
เออ บ้านเกิดอยู่สกล
หมอ
ได้อยู่บ้านแม่นี่อายุเก้าสิบสี่ปี
ป้าดยังแข็งแรง ที่ลึกเนาะ
เป็นลมโพ
ยาย
หลานได้พึ่งผ้าอาศัยอายุมัน
อากินพ่อกิน
กินกินครับ
จะได้เงินแทนเด้อ
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ กดให้กำลังใจ
เห็นบ่ลูกคอยเห็นบ่
พ่อลายหน่อยครับ
ลูกเคยละเมินคุณได้ยาย
ครับ
ไอ้เรือนนั่น
อ้าว อืม
หมื่นละมาโลละหมื่นหนึ่งวันนี้
ไปสามล้านเนาะ
มีแห้งความเจ็บอย่าได้ความไข้
ครับไล่สุดคุณยาย
จ้า
ใจ
ครับ
หลาน
ไปบอกปูจะมากับเจ้าก็
หนึ่งเด้อ
แขน